สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาทำการตรวจซ่อมพัดลมโคจรฮิตาชิกันนะคะ พัดลมตัวนี้มอเตอร์ไม่หมุนนะคะ เอามือจับใบพัดหมุนแทบจะไม่หมุนกันเลยนะคะลักษณะแกนพัดลมติด ต่อไปเราจะทำการถอดชิ้นส่วนมอเตอร์ออกทีละชิ้น เพื่อตรวจสอบแกนด้านในบุชและขดลวดทองแดงกันนะคะ มอเตอร์ตัวนี้ใช้งานมานานมากน็อตและน็อตทุกตัวใช้ไขควงธรรมดาหมุนไม่กระดิกเลยนะคะ วิธีที่จะให้น็อตออกคือต้องใช้ไขควงชนิดตอกออกเท่านั้น หัวน็อตเป็นแบบหัวแฉก บางครั้งตอกก็ไม่ออกนะคะ มีอีกวิธีคือใช้ลูกหมูผ่ากลางหัวน็อตพอประมาณแล้วใช้ไขควงแบนหมุนออกค่ะ สำหรับท่านใดต้องการซ่อมพัดลม มอเตอร์พัดลมเสียมอเตอร์ไหม้ ต้องการพันมอเตอร์ ติดต่อช่างพงจังหวัดมหาสารคามได้นะคะพิกัดตั้งอยู่ในหมู่บ้านมาลัยพรบ้านอุปราช หลังจากถอดชิ้นส่วนประกอบมอเตอร์ออก ปรากฏว่าบริเวณขดลวดมีรอยไหม้และขดลวดขาดออกจากกัน อาการขดลวดไม่เยอะขนาดนี้มีวิธีเดียวที่จะทำให้มอเตอร์กลับมาใช้งานได้อีกครั้งคือ พันขดลวดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากถอดชิ้นส่วนประกอบมอเตอร์ออก ต่อไปเราจะทำการถอดเอาขดลวดทองแดงออกทั้งหมด หลังจากถอดขดลวดออกมาแล้วเราจะทำการนับรอบและจดบันทึกข้อมูลให้ได้ใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุด
ออกแล้วครับ
เนื่องจากขดลวดไม่เยอะขนาดนี้เราจะไม่สามารถวัดหาค่าโอห์มเดิมในแต่ละชุดได้นะคะ ดังนั้นเราจึงนับรอบขดลวดเดิมเป็นการเทียบเคียงรอบเดิม
นี่สายเทอร์โมฟิล
การนับรอบขดลวดเดิม จะไม่สามารถนับได้ครบเต็มจำนวนนะคะ เนื่องจากขดลวดอาจมีขาดหายไปบ้างแต่อย่างน้อยการนับขดลวด ก็ถือว่าใกล้เคียงของเดิมอยู่บ้าง
การพันขดลวดกัน
หลังจากเก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว เราก็มาเริ่มพันขดลวดกันเลยนะคะ ลวดทองแดงเคลือบน้ำยาอย่างดี2ชั้น คุณภาพทองแดงเกรด A หลังจากพันขดลวดแล้วเราก็นำขดลวดเข้าในร่องสล็อตที่ได้ทำความสะอาดเอาไว้แล้ว ในขั้นตอนนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างมาก หลังจากประกอบขดลวดเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการต่อขั้วปลายสาย ซึ่งขั้นตอนต่างๆในคลิปนี้อธิบายขั้นตอนแบบคร่าวๆ จะไม่ได้บอกละเอียดทุกขั้นตอนก็ต้องขออภัยนะคะ เอาไว้มีโอกาสจะทำคลิปแบบละเอียดให้ได้ชมกันฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสแนะนำช่องช่างพงจังหวัดมหาสารคามรับพันมอเตอร์พัดลม งานซ่อมพัดลมทั่วไปเช่นเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบุช เปลี่ยนตลับลูกปืนจะเป็นงานซ่อมพื้นฐานซึ่งลูกค้าหลายๆคนสามารถซ่อมเองได้ ส่วนงานพันมอเตอร์จะเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะสายตาเป็นงานละเอียดเฉพาะทาง และงานพันมอเตอร์ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป หากสนใจเรียนรู้จริงจังก็ไม่ยากเลยนะคะ หลังจากพันขดลวดประกอบมอเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทดลองมอเตอร์กันนะคะ ตอนนี้มอเตอร์คุณลูกค้าก็กลับมาใช้ได้แล้วนะคะ และนี่ก็เป็นอีกผลงานที่ช่างพงมหาสารคามที่อยากแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ทีนี้ทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าพัดลมไม่หมุนเสียน้อยเสียมากขนาดไหนก็สามารถซ่อมได้นะคะ ใครมีพัดลมเสียเก็บไว้ซ่อมนะคะ เห็นหลายๆคนขายของเก่าแล้วน่าใจหายเสียดายแทนพัดลมบางตัวยังดูใหม่อยู่เลย ท้ายนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ